เวลานั้น พระเยซูเจ้าเสด็จออกจากที่นั่น กลับไปยังถิ่นกำเนิดของพระองค์ บรรดาศิษย์ติดตามไปด้วย ครั้นถึงวันสะบาโตพระองค์ทรงเริ่มสั่งสอนในสารธรรม ผู้ฟังมากมายต่างประหลาดใจและพูดว่า เขาเอาเรื่องทั้งหมดนี้มาจากไหน ปรีชาญาณที่เขาได้รับนี้คืออะไร อะไรคืออัศจรรย์ที่สำเร็จด้วยมือของเขา คนนี้เป็นช่างไม้ ลูกนางมารี เป็นพี่น้องของยากอบ โยเซฟ ยูดาซิโมนมิใช่หรือ พี่สาวน้องสาวของเขาก็อยู่ที่นี่กับพวกเรามิใช่หรือ คนเหล่านั้นรู้สึกสะดุดใจและไม่ยอมรับพระองค์ พระเยซูเจ้าตรัสกับเขาว่า ประกาศกย่อมไม่ถูกเหยียดหยามนอกจากในถิ่นกำเนิด ท่ามกลางวงศาคณาญาติและในบ้านของตน พระองค์ทรงทำอัศจรรย์ที่นั่นไม่ได้ นอกจากทรงปกพระหัตถ์รักษาผู้เจ็บป่วยบางคนให้หายจากโรคภัย พระองค์ทรงแปลกพระทัยที่เขาเหล่านั้นไม่มีความเชื่อ พระองค์เสด็จไปทรงสั่งสอนตามหมู่บ้านต่างๆในบริเวณนั้น พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสต์เจ้าทรงพระเจริญเถิด
ขอพระเจ้าทรงพระเจริญ เชิญนั่ง
พี่น้องที่รัก เมื่อ52ปีที่ผ่านมา ในปีค.ศ. 1960 มีการเบียดเบียนศาสนาคริสต์ ที่ประเทศซูดาน ในทวีปแอฟริกา การเบียดเบียนในครั้งนั้นรุนแรง ทำให้เด็กชายผิวดำคนหนึ่ง ที่ชื่อทาบัน ต้องหนีภัย ออกจากประเทศซูดาน ซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของตน ไปอาศัย อยู่ที่ประเทศใกล้เคียงก็คือประเทศยูกันดา เมื่อทาบัน ไปอยู่ที่ประเทศยูกันดา ทาบันได้ไปแสดงตัว กับพระสงฆ์ บอกว่าเขาเป็น คาทอลิก พระสงฆ์ก็เอาใจใส่ ผู้ลี้ภัยที่ชื่อทาบัน เห็นเขามีแวว ก็เลยส่งเขาเข้าบ้านเณร และที่สุดนะครับเด็กชายทาบันคนนี้เป็นสามเณรทาบันเป็น brother ทาบัน และที่สุด ได้บวชเป็นพระสงฆ์ ได้เป็นคุณพ่อทาบัน เมื่อเหตุการณ์ที่บ้านเมืองของตนสงบ คุณพ่อทาบัน ได้เดินทางกลับไปที่บ้านเกิดเมืองนอนของตนเอง และที่สุดได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสที่วัด ในหมู่บ้านที่ชื่อ พาโลตากา ซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของคุณพ่อทาบัน พี่น้องที่รัก ชาวบ้านที่หมู่บ้านพาโลตากา ไม่ยอมรับคุณพ่อทาบัน เพราะว่าเขาไม่เชื่อว่าคุณพ่อทาบันเป็นพระสงฆ์ แล้วก็เนื่องจากว่าในอดีต เขาไม่เคยมีพระสงฆ์ผิวดำมาก่อน เพราะว่าในอดีตนั้นมีแต่มิชชันนารีผิวขาวจมูกโด่ง เดินทาง มา แพร่ธรรม มาเป็นเจ้าอาวาส นำข้าวของเงินทองยารักษาโรค มาแจกจ่ายให้กับพวกเขา แต่ตอนนี้เจ้าอาวาสของเขา เป็นคนผิวดำยากจนเหมือนพวกเขา และไม่มีอะไรจะให้ และที่สำคัญก็คือว่าคุณพ่อทาบันนี้ยังบอกว่า หลังสังคายนาวาติกันที่สอง ก็คือหลังปี 1965 พระศาสนจักรได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก พยายามที่จะปรับพิธีกรรมเข้าสู่ท้องถิ่น เพราะฉะนั้น พ่อทาบัน ได้ถวายมิสซาโดยหันหน้า มาสู่สัตบุรุษ และก็ใช้ภาษา ซึ่งเป็นภาษา ของสุดาน ปรากฏว่าสัตบุรุษ ที่หมู่บ้านนี้รับไม่ได้ รับไม่ได้ ถ้าให้ขลังต้องภาษาละติน ถ้าให้ขลังต้องหันหลังให้สัตบุรุษ และถ้าให้ขลัง พระสงฆ์นั้น ต้องผิวขาวจมูกโด่ง อันนี้ผิวดำ ไม่ใช่พระสงฆ์ที่แท้จริง พี่น้อง คุณพ่อทาบันถูกปฏิเสธ จากคนบ้านเดียวกัน เหมือนกับที่พระเยซูคริสต์เจ้า ถูกปฏิเสธ จากชาวนาซาเรต ซึ่งเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน พี่น้อง ทำไม ทาบัน จึงได้รับการปฏิเสธ และทำไมพระเยซูคริสต์เจ้าจึงไม่ได้รับการยอมรับ ก็ตอบง่ายๆก็คือว่า เพราะว่าคนบ้านเดียวกันมีอคติ คำว่าอคตินั้นก็คือความลำเอียง คนเรานั้นเวลาลำเอียงเนี่ยจะลำเอียงเพราะอะไร ลำเอียงเพราะรัก ลำเอียงเพราะเกลียด ลำเอียงเพราะไม่รู้ หรือไม่ก็ลำเอียงเพราะกลัวหรือเกรงใจ อคติเหล่านี้เกิดขึ้นในหัวใจของมนุษย์ ถามว่าที่ชาวนาซาเรตไม่ยอมรับพระองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั้น ถ้าพูดให้นุ่มนิ่มหน่อยก็คือว่า เขาไม่ยอมรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเพราะว่าเขาไม่รู้เขาเขลา เขารู้แต่เพียงว่าพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นใคร เป็นใครหมายถึงต่อไปนี้ หนึ่ง เขาตัดสินพระเยซูคริสต์เจ้า จากวงตระกูล วงตระกูลของพระเยซูคริสต์เจ้า เป็นยังไงพี่น้อง วงตระกูลของพระเยซูคริสต์เจ้าวันนี้ในพระวรสารบอกว่า เขาไม่ใช่เป็นลูกช่างไม้เหมือนพวกเราหรือ นามสกุลไม่ใหญ่ ถ้า ชินโคตรแล้วไม่ค่อยใหญ่ แต่ถ้าเป็นชินวัตรแล้วจะใหญ่ พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์นามสกุลไม่ใหญ่ เป็นลูกของช่างไม้ มีแม่ชื่อมาลีเป็นแม่บ้าน ชาวนาซาเรตตัดสินพระเยซูคริสต์เจ้าจากตรงนี้ประการแรก ประการที่สอง ชาวนาซาเรตที่ไม่ยอมรับพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะว่า ตัดสินพระเยซูคริสต์เจ้าจากฐานะ พระเยซูคริสต์เจ้าไม่ใช่ทายาทเศรษฐี ยอเซฟ มารี ไม่ได้มีเงินเป็นร้อยล้าน พันล้านหรือหมื่นล้าน แต่เป็นคนจนๆคนหนึ่ง เราเคยได้ยินเพลงที่บอกว่า ชีวิตจนๆของชายคนหนึ่ง ที่ฉันรู้จักมา มีชื่อนามว่าเยซู เพราะนั้น เขาไม่ยอมรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยสาเหตุประการที่สองก็คือฐานะยากจน เหมือนชาวบ้านที่ไม่ยอมรับคุณพ่อทาบัน เพราะว่าทั้งดำทั้งจน เขาไม่ยอมรับพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยสาเหตุประการที่สามเพราะว่า ไม่มีปริญญา ไม่มีวุฒิการศึกษา จนกระทั่งเขาบอกว่า คนคนนี้เอาความรู้เกี่ยวกับพระเป็นเจ้ามาจากไหน เห็นไหมครับ แม้ว่าเขาจะแปลกใจ แต่เขามีความรู้สึกไม่มั่นใจ แต่แม้พระเยซูคริสต์เจ้าจะไม่มีปริญญา แต่พระเยซูคริสต์เจ้ามีปัญญา พระเยซูคริสต์เจ้าอาจจะไม่ได้เรียนหนังสือ แต่พระเยซูคริสต์เจ้าอ่านหนังสือ พระเยซูคริสต์เจ้าอ่านหนังสือประกาศกอิสยาห์อ่านหนังสือพันธสัญญาเก่ามากมาย เพราะฉะนั้นอย่างน้อยด้วยสาเหตุสามประการนี้ ชาวนาซาเรต ไม่ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เขารู้แต่เพียงว่าพระเยซูเจ้าเป็นลูกมาลี เป็นลูกช่างไม้ พระเยซูเจ้าก็ยึดอาชีพช่างไม้ด้วยในตอนแรก พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นคนยากจน พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นคนที่ ไม่มีการศึกษา เพราะฉะนั้นผลของการที่เขาไม่ต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ผลของการที่เขาไม่ต้อนรับคนบ้านเดียวกัน มันดูเหมือนว่าแม้พระเยซูเจ้าจะเสด็จมาใกล้เขา แต่ดูเหมือนว่า เขาห่างไกลจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ดังคำกล่าวที่บอกว่า ระยะทางที่ไกลที่สุด คือระยะทางของคนสองคนที่ไม่เข้าใจกัน เพราะฉะนั้นเขาไม่เข้าใจองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เขาไม่ได้รู้ความจริงเกี่ยวกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้า แต่เขาคิดว่าเขารู้ เพราะฉะนั้นผลก็คือ พระเยซูคริสต์เจ้าทำอัศจรรย์ที่นาซาเรตไม่ได้ พี่น้อง ลองคิดดูนะ พระเยซูคริสต์เจ้ามาเพื่อที่จะช่วย เพื่อที่จะทำอัศจรรย์ เพื่อที่จะรักษาคนเจ็บป่วย เพื่อที่จะปลุกคนตายให้กลับเป็นขึ้นมา แต่พระเยซูคริสต์เจ้าซึ่งเป็นคนนาซาเรต ไม่สามารถทำอัศจรรย์ไม่สามารถทำสิ่งดีๆที่นาซาเรตได้ เพราะว่าคนนาซาเรตไม่เชื่อพระองค์ เห็นไหมครับว่าความเชื่อนั้นมีความจำเป็นเพียงใด ที่จะก่อให้เกิดอัศจรรย์ ที่จะก่อให้เกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตของเขา ถามว่า อัศจรรย์ไม่เกิดที่นาซาเรต และอัศจรรย์เกิดที่ไหนพี่น้องฟังนะครับ อัศจรรย์เกิดที่เมืองคานา พระเยซูคริสต์เจ้าเปลี่ยนน้ำให้เป็นเหล้าองุ่น อัศจรรย์เกิดที่เมืองกาเปอรนาอุมพระเยซูคริสต์เจ้ารักษาแม่ยายของเปโตร อัศจรรย์เกิดขึ้นที่กาเปอรนาอุมอีก พระเยซูคริสต์เจ้ารักษาคนง่อย คนง่อยซึ่งเพื่อนหามมาตอนกลับบ้านแบกแคร่กลับบ้านเอง พระเยซูคริสต์เจ้ารักษาปลุกคนตายให้กลับเป็นขึ้นมาที่เมืองนาอิน พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ปลุกลาซารัสที่หมู่บ้านเบธานี พระเยซูคริสต์เจ้าขับไล่ปีศาจที่เมืองเกราซา พระเยซูคริสต์เจ้ารักษาคนตาบอดที่เมืองเยริโก ทุกเมืองที่เล่ามานั้น อยู่นอกนาซาเรตทั้งสิ้น เพราะอะไร เพราะว่าคนในเมืองเหล่านี้ มีความเชื่อ ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า แต่อัศจรรย์ไม่เกิดขึ้นที่นาซาเรต เพราะว่าคนที่นาซาเรต ไม่เชื่อพระองค์ พี่น้อง ถ้าอัศจรรย์ไม่เกิดขึ้น ถ้าอัศจรรย์ยังไม่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา บางทีเรา วอนขอ เราต้อง ถามและไตร่ตรองตัวเองว่า เป็นเพราะว่าเรายังไม่มีความเชื่ออย่างแท้จริง ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าใช่หรือไม่ บางทีเราอาจจะมีความรู้สึก ต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้า เหมือนชาวนาซาเรตหรือไม่ เพราะฉะนั้นพี่น้อง ถ้าเรายอมรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเข้ามาในชีวิตของเรา อัศจรรย์จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราอย่างแน่นอน เหมือนอัศจรรย์เกิดขึ้นที่เมืองต่างๆยกเว้นที่นาซาเรต เพราะฉะนั้นจากพระวรสารในวันนี้ น่าจะให้ข้อคิดกับเรานะครับ ชาวนาซาเรตตัดสินพระเยซูคริสต์เจ้า จะบอกว่าโดยเบาความก็ว่าได้ เพราะนั้นอยากจะบอกว่า เรา อย่าตัดสินคนจากภายนอก เพราะ สิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาเป็นก็ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาเป็นก็ได้ อย่าตัดสินคนจากคำพูด เพราะสิ่งที่เขาพูด อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดก็ได้ เขาเรียกปากไม่ตรงกับใจ อย่าตัดสินคนจากสิ่งที่เขากระทำ เพราะสิ่งที่เราเห็นนั้นอาจจะเป็นการจัดฉากก็ได้ พี่น้องวันนั้นก่อนที่เราจะพิพากษาใครให้เราถามตนเองว่าเราแน่ใจหรือยัง ว่าเรารู้จักคนนั้นดีพอ เพราะนั้นถ้าเราจะตัดสินใคร ก็ต้องละอคติ นะไม่ใช่ตัดสินเพราะเรารัก ไม่ใช่เราตัดสินด้วยความเกลียด ด้วยความกลัว หรือว่าตัดสินโดยข้อมูลไม่พอ ก็คือ ความที่ไม่รู้นั่นเอง เพราะฉะนั้นการไม่เห็นคุณค่าของคนใกล้ชิด การไม่เห็นคุณค่าของคนในบ้านในวงตระกูลในครอบครัวเดียวกัน บางทีก็ทำให้เราเสียโอกาสดีๆไป เหมือนชาวนาซาเรตที่ไม่เห็นคุณค่าของพระเยซูเจ้าซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกัน ทำให้เขาสูญเสียโอกาสที่จะได้เห็นอัศจรรย์ เพราะฉะนั้น อย่าเห็นคุณค่าของคนนอกบ้าน มากกว่าคุณค่าของคนในบ้าน พี่น้อง หลายครั้งนะครับเราอาจจะต้องเผชิญกับการถูกปฏิเสธ แต่ว่า นะ เราก็อย่าท้อถอย ถ้าเราถูกปฏิเสธ จงตระหนักว่าพระเยซูคริสต์เจ้า เคยถูกปฏิเสธมาก่อน ถ้าเราถูกทรยศหักหลัง ก็จงรู้ว่าพระเยซูคริสต์เจ้าโดนมาก่อน ถ้าเราถูกทอดทิ้ง จงรู้ว่า พระเยซูคริสต์เจ้าเคยถูกอัครสาวก ทิ้งไป ปล่อยพระองค์ไว้คนเดียวในเงื้อมมือของศัตรู แต่ถ้าเรามั่นใจว่าเราทำดีแล้ว แม้ว่ามนุษย์จะมองไม่เห็นความดีของเรา แต่พระเป็นเจ้าพระองค์มีสายพระเนตรที่แหลมคมพระองค์มองเห็นความดีของเรา และก็จะตอบแทนความดีของเราอย่างแน่นอน The prophet without honors. Jesus left there and went to his hometown, accompanied by his disciples. When the Sabbath came, he began to teach in the synagogue, and many who heard him were amazed. The people of Nazareth knew Jesus as a carpenter and the son of the carpenters, the son of Mary with brothers and sisters. Because of familiarity, they did not respect him as a prophet. Because of the contempt, they lost access to more learning of God's will. Because of familiarity, they were unwilling to believe in him. Because of their contempt, they lost access to receive more blessing. Jesus chose to take his messages and his blessing elsewhere. May God bless you all. ขอพระเจ้าอำนวยพรเดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
เชิญยืน